สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ ครูโมมาอัปเดต ที่ Yukimelonfarm นะ ครูโมมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะว่าเมลอนที่เราผสมในโรงเรือนแบบ Family นะคะ เป็นชุดปลูกแบบ Family ลักษณะแบบนี้นะคะ ในชุดปลูก Family นะคะก็จะมีขนาด ห้า ต้นและ สอง ต้นนะ ตอนนี้ครูโมลองทดลองจำลองการปลูกพร้อมกับเพื่อนๆที่ปลูกพร้อมๆกันนะคะ ใครที่ซื้อชุดปลูกครูโมไปเนี่ย ลองไปปลูกดูแล้วก็จะได้ผลผลิต ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย หลังจากที่ผสมเกสรไปแล้วนะคะ สิบเก้า วัน ก็คือผลของเขาเนี่ยตอนนี้ สิบเก้า วันจะใหญ่โตขนาดไหน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชปู วันนี้ครูโมวาร์ปเข้าฟาร์มนะคะ แอบเข้าฟาร์มขอคุณหมอเข้าฟาร์มแป๊บหนึ่งนะคะ อยากที่จะมาดูผลผลิตนะว่าเมลอนที่ครูโมทดลองการปลูกไว้เนี่ย ในชุดปลูกที่สามารถปลูกได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ปลูกตอนนี้นะ หลังจากที่เราผสมเกสรไปแล้วนะ สิบเก้า วัน ผลของเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะ ช่วยแชร์แล้วนะคะ ขอบคุณโค้ชปูมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องระวังเรื่องแมลงมากๆเลยนะคะ เพราะว่า แมลง ลายขาวอ่ะเขาจะเป็นแมลงตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่เขาเป็นแบบว่านักทำลายล้างมากเลยนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันนะคะว่า เมลอนที่ เราปลูกแล้วเนี่ยอายุ สิบเก้า วันนะคะ ขนาด ของผลเขาจะประมาณไหนนะ อ่าประมาณนี้ อ่า อันนี้คือกาเลียนเนเธอร์แลนด์นะคะที่ เราทดลองการปลูกนะอันนี้คืออายุ สิบเก้า วันนะคะ หลังจากวันที่เราผสม สิบเก้า วันนะ ก็จะใหญ่โตประมาณนี้เลยนะคะ ใหญ่โตประมาณนี้เลยนะ อันนี้ฝั่งนี้คือกาเลียนเนเธอร์แลนด์นะคะ ผลของเขาจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ อ่ะหลบหน่อยขอชมหน่อยนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ลูกข้างบนนี้ โอ้แขนงยาวเลยนะคะ ไม่ได้เด็ดแขนงออกเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเด็ดแขนงพวกนี้ออกนะคะ มันจะได้ไม่ดึงอาหารไปนะ อืม ตอนนี้เขากำลังแตกลายสวยเลยค่ะ ก็ลูกใหญ่เร็วมากๆเลยนะคะ สิบเก้า วันหลังจากวันที่เราผสมเกสรนะ สิบเก้า วัน อันนี้คือกาเลียนเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ฟูจิซาวะ <laughs> แปลงทดลองนี้นะคะครูโมลองปลูกแบบผสมผสานนะก็คือ ปลูกทั้งกาเลียนเนเธอร์แลนด์แล้วก็ฟูจิซาวะนะคะในโรงเรือนเดียวกันนะคะเพราะว่าเราคือเราปลูกทานเองอ่ะเนาะไม่ได้แบบไม่ได้อะไรก็คือปลูกทานง่ายๆอยากที่จะให้เพื่อนๆดูว่าเวลาที่ปลูกทานที่บ้านเนี่ยเพื่อนๆสามารถปลูกสายพันธุ์แบบผสมผสานได้แบบนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.ธีรยานะคะท่านผอ.บอกว่าสวยมากเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะอ่ะอ่ะหลบหน่อยหลบหน่อยนะคะ ก็นี่คือฟูจิซาวะนะคะ ผลก็จะสวยละล่ะนะลายเริ่มออกนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะคะประมาณนี้ ในโรงเรือนขนาดเล็กนะคะก็ในชุดปลูกของเราเนี่ย ลายสวยใช่ไหมคะท่านผอ.ใช่ฟูจิซาวะลายสวยมากนะคะ อันนี้คืออายุแค่สิบเก้าวันเองนะคะลายออกแบบชัดเจนแล้วนะ ลายออกชัดเจนแล้วก็สวยมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเมลอนครูโมสังเกตที่ใบเมลอนนะคะว่าเรามองดูเนี่ยจะเพื่อนๆจะเห็นไหมเหมือนใบมันงุ้มอ่ะ เหมือนใบมันงุ้มเข้าไปนะคะเนื่องจากครูโม เข้าโรงพยาบาลหลายวันเลยนะคะก็น้องที่ดูแลฟาร์มนะคะอาจจะให้ปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะลักษณะนี้คือเขาเรียกว่าปุ๋ยเกินนะคะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบถอยปุ๋ยนะคะเพราะว่าลักษณะใบงุ้มนี่ไม่น่าจะค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ โอเค ก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะคะนิดๆหน่อยๆเนาะลายสวยมากเลยใช่เลยค่ะคุณแพรวา ถ้าเกิดตอนนี้ยังเปิดเรียนอยู่นะคะครูโมก็จะให้เด็กๆนะเขามา แบบ มาอ่าสเก็ตภาพเวลาที่เด็กๆเขาทานเมลอนแล้วเนาะเขาก็จะเอาเปลือกเมลอนเนี่ยไปทาสีแล้วเขาก็จะเอาไปทำเป็นภาพพิมพ์ในกระดาษนะคะน่ารักมากๆเลยโรงเรียนไม่เปิดสักทีนะคะคิดถึงเด็กๆแล้วนะคะเนี่ย นี่ชุดปลูกของเรานะคะอันนี้เป็นแบบห้าต้นนะหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นอันนี้เป็นแบบห้าต้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะเป็นแบบสองต้นนะคะ สองต้นนะแต่ว่าครูโมขี้โกงนะ <laughs> แอบเอาน้องมาใส่ตรงนี้อีกสองต้นนะคะเป็นสี่ต้นนะคือผสมเกินไว้ไงคะเราก็เลยแบบโอ้เสียดายอะอยากให้ปลูกเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยลาก และจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นตะไคร่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ปิดฝาตรงนี้ไงคะพอโดนแดดเขาก็จะเป็นตะไคร่ เป็นตะไคร่เยอะเลยแต่จริงๆแล้วรากเขาจะต้องเป็นแบบใสๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีตะไคร่ถือว่าไม่ไม่ผิดนะคะแต่ก็มันก็จะทำให้รากไม่สวยนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมจริงๆรากเขาจะสีขาว สีขาวสวยเลยนะแต่ว่า ด้วยความที่โดนแดดเนี่ยคะก็เลยเป็นตะไคร่แบบนี้นะคะไม่เป็นไรเนาะไม่ผิดไม่เป็นไรนะโอเค ก็ พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะว่าตอนนี้สิบเก้าวัน ลายสวยประมาณหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวครูโมขอออกจากตรงนี้หน่อยเนาะ อ่า ขนมปัง น้องหนอม ช่วยปิดอันนี้ให้มาม่าหน่อยลูก ช่วยปิดมุ้งให้หน่อยค่ะเดี๋ยวแมลงเข้า โอเคนะคะก็ พาเพื่อนๆมาชมแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่องโรงเรือนที่เรากำลังปรับปรุงด้วยนะคะตอนนี้ก็แบบอัปเดตแล้วเนี่ยติดพัดลมเพิ่มนะคะติดพัดลมเพิ่มแล้วก็ติดพัดลมเพิ่มสองตัวเลยนะคะแล้วทำระบบรางน้ำใหม่ เทปูนโรงเรือนใหม่แล้วก็ทำระบบรางน้ำใหม่นะคะเพื่อให้ ปลูกเมลอนรอบต่อไปนะคะเร็วๆนี้นะเดี๋ยวครูโมจะเริ่มเอาเขาลงน้ำแล้วนะคะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนได้เพาะเอาไว้แล้วเราจะเพาะเมล็ดเขาแค่ เจ็ดถึงสิบ วันนะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศซึ่งตอนนี้สภาพอากาศร้อนมากนะคะก็น่าจะเพาะเมล็ดเขาแค่เจ็ดวันก็น่าที่จะแบบ เริ่มสูงแล้วนะตอนนี้ครูโมครูโมไปเช็คมานะคะเริ่มสูงมากๆแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวน่าจะเริ่มลงน้ำได้ประมาณภายในอาทิตย์นี้นะคะถ้าเกิดว่าวันไหนเดี๋ยวจะเอาน้องลงน้ำนะจะชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะจะได้ คือดูแล้วมันมีความสุขครูโมบอกเลยนะเมลอนที่มันอยู่ในกระถางอยู่ในถาดเพาะเมล็ดแล้วเราเอาเขามาลงในรางน้ำระบบไฮโดรโปนิกมันจะมีความชุ่มชื่นแล้วก็จะมีความแบบ การเริ่มต้นไปด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะแล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ชุดปลูกเมลอนนะคะไปทดลองการปลูกที่บ้านนะคะ ปลูกแบบนี้ปลูกแบบนี้เลยนะคะจะเป็นสองต้นก็ได้จะเป็นแบบห้าต้นก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับสภาพ บริเวณบ้านเนาะว่าจะใหญ่ไหมถ้าเกิดว่าบริเวณบ้านใหญ่อยากปลูกสิบต้นก็ได้นะคะเพราะว่าปลูกครั้งเดียวได้ทานทีเดียวหลายๆลูกก็โอเคเนาะ ปลูกเมลอนรอบนึงเนี่ยใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะเพื่อนๆสามารถเอาชุดปลูกเมลอนเนี่ยไปปลูกแล้วก็สามารถกินได้ตลอดปีนะคะปลูกเสร็จทำความสะอาด แค่ล้างแค่ล้างอุปกรณ์เขาเฉยๆนะคะไม่ต้องไปผสมดินไม่ต้องไปอะไรให้มันวุ่นวายเนาะแค่ล้างอุปกรณ์นิดเดียวเราก็สามารถที่จะปลูกเขาต่ออีกรอบหนึ่งได้เลยเพราะว่ามันเป็นชุดปลูกขนาดเล็กไม่ต้องพักอะไรให้มันมากมายนะคะทำความสะอาดก็ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดครูโมหรือพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะว่าสนใจชุดปลูกเมลอนแบบสองถ้วยนะคะอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะถ้าแบบห้าถ้วย อยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะใครสนใจแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะคะปลูกง่ายๆบอกเลยถ้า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 ให้ครูโมสอนนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างต้องง่าย ต้องง่ายเพราะว่าครูโมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรยากๆนะคะอะไรที่ยากๆรู้สึกว่า เราอะ เวลาเราน้อยไงแล้วเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นแต่ละอย่างของเราเนี่ยต้องง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะสวัสดีคุณวีนะคะพี่วีสวัสดีค่ะก็มีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีบตรงดิ่งเข้าไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะขอคุณหมอออกมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะไลฟ์นี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้านะคะกับครูโมพี่เลี้ยงเมลอนพี่เลี้ยงการปลูกเมลอนระบบไฮโดรโปนิกนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ